ก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้เล่นมิวคลาสสิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ อีกเช่นเคยเนาะ ถุงถ่านเกมเมอร์ครับผม วันนี้ผมก็จะมาสุ่มนะครับ งานฉลองเกียรติยศนะครับผมอีกเช่นเคยนะ เมื่อวานนี้ผมก็สุ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสุ่มอีกนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะ drop อะไรให้เราไหมครับ เดี๋ยวเราเข้ามากันเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราสุ่มไปก็สี่หมื่นนะ แต่วันนี้อาจจะไม่ถึงสี่หมื่นนะครับ ทุกคนว่าเพชรผมไม่ไม่เพียงพอสักเท่าไหร่นะ ก่อนที่ผมจะมาสุ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมมาซื้อแพ็คอันนี้ก่อนนะ วันที่สามนะครับ ทุกคน นี่นะ สองแปดแปด เราจะได้อันนี้สิบครั้งนะทุกคน เดี๋ยวเรามาซื้อนี้ก่อนนะครับ เราก็ซื้อไปเลยครับ สองพันแปด นะ ได้สิบครั้ง ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับทุกคน โอเค มา อันนี้ไม่มีอะไรละ อันนี้เป็นหิน status นะทุกคน ไป วันนี้เราก็จะมาสุ่มกันเลยนะ มา สิบครั้งแรกนะครับทุกคน มา เราจะเราจะเริ่มกดกันเลยนะ ไป ไปครับ สิบครั้งแรกนะ กดเลยนะครับทุกคน โอเคครับ ได้อันนี้มาหนึ่งร้อยหกสิบนะ โอเคนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่ได้นะ ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมจะแลกนะครับทุกคนก็คือ นี่นะ ผมจะเอาท่าสีม่วงหกอันนะทุกคน ก็ถ้าหกอันก็อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะ นี่เราขาดอยู่ร้อยกว่าๆนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาตามหากันว่าเราจะได้กันไหม มา ทีนี้เราก็จะสุ่มนะ เหมือนเดิมครับ เราจะสุ่มทีละครั้งนะ ไปครับ มาดิ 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 อ่ะเฮ้อ ทีเดียวได้หกร้อยแปดสิบแปดก็ โอเคครับทุกคนก็ถือว่ายังดีนะ ดีนะครับผม อย่างนี้ถือว่าดีมากเลยนะ เราก็มีครบเป็นที่เรียบร้อยนะ เราการันตีเลยนะครับว่าเราจะได้อันนี้นะ หกอันแน่นอนนะครับทุกคน ชัวร์ๆหกครั้งนะ ให้ได้หกครั้งนะครับทุกคน อ่า มา สวยเลยป่ะทุกคน แจ๋วว่ะ มาดิ มา เราจะมาไปกันต่อนะ ไปกันต่อยาวๆทุกคนไป ไปดิ มาอีกดิ เออเหอไม่เป็นไร ทีนี้เราจะกดสูตรนะทุกคน กดสูตรก่อนนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ไป ครั้งที่สิบเอ็ดทุกคน ไปดิ กดสูตรสิบเอ็ดครั้งแล้วดิ เออเหอยังไม่ได้นะทุกคน เดี๋ยวลดลงมานะ เลขสิบบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแล้วนะทุกคนนี่รอบที่สิบแล้วทุกคนเราก็กดเลยนะครับทุกคนไป เออเหอไม่ชอบว่ะ ลองดูเลขสามนิดนึง สอง ไปครั้งที่สามทุกคนไป เออเหอมันก็ไม่ชอบเหมือนกันว่ะ ไม่ตรงทรงต้องสูตรแล้วทุกคนไป กดเลยทุกคน เป็นไงครับเออเฮ้ยเจ็บจี๊ดจังหวะนี้ทุกคน ไปต่ออย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดเออเฮ้ย เดี๋ยวผมดูอัตรากันต่อก่อน สี่ร้อยห้าสิบการันตีชุดนั่นเหรอไม่มีไม่มีวันอะยากอยู่ทุกคนหลายเพชรเยอะสี่แสนสี่แสนห้าพันเพชรทุกคน สี่แสนห้าหมื่นเพชรนะ ไปต่อทุกคนอย่าท้อ วันนี้ผมก็ท้อไปนะวันนี้จะท้ออีกไหมเออเฮ้ย ไปอีกไม่กลัวไม่สน มาดิ ก็มาดิครับมาโหยมาจริงๆเลยว่ะ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ไป ไป หินโชคเอออะไรอย่างนี้ได้มาหนึ่งร้อยไหม หินโชคก็ได้นะอันนี้ก็ได้นะ ดรอปอันนี้มาเลยห่วย ฟุกมาให้หน่อยดิ การันตีอะไรเนาะมาดิ ไปต่อครับทุกคน ไปต่อครับ ไปต่อครับ เออเฮ้ย ไป เออโหย ไปต่อ มาดิมาดิมาดิ มาดิโอ้โหยังไม่มาหมดทุกคน ไป มาสิมาสิมาสิ มาสิโอเคมาอีกหนึ่งร้อยสวยสวยสวย มาอีกมาอีก เออ มาดิมาดิมาดิ เอ้ยมาเกลือมาเกลือมาเยอะๆมา ไปเราก็จัดอีกนะมาดิหนึ่งร้อยโอเคมาดิสวยอยู่ทุกคนนะสองครั้งนะ ผมจะกดอีกสองครั้งนะผมก็น่าจะพอแล้วทุกคน เออเฮ้ยก็มาดิครับ มาดิ มาอีกไหมมาอีก โอ้โหเกลือมาทุกคน อ๋อก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโอเคตอนนี้เรามีอยู่ทั้งหมด สามพัน นะครับทุกคนก็ถือว่า เราได้มาเยอะพอสมควรนะ ว้าวเราได้นี้ด้วยนะ ว้าวผมขอดูดู status ก่อน อ๋อเป็นรถเป็นรถ เพิ่ม damage โอ้เพิ่มเป็นพันเลยนะทุกคน เพิ่ม damage คงที่ ถ้าเกิดเราเก็บถึง เจ็ดพันห้าร้อย น่ะ แต่ว่าเราต้องเก็บถึง หมื่นสี่พัน ถึงได้สอง สองอันน่ะ มันถึงจะดีนะครับทุกคน ถ้าเกิดเราเก็บไม่ถึงเราก็ไปแลกอย่างอื่นเนาะ มาดิ มาดิ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมจะแลก ผมอาจจะแลกอันนี้ก็ได้นะทุกคน ผมจะเอาอุปกรณ์นะ ผมอยากได้อุปกรณ์ไปทบอะทุกคน ตอนนี้ผมขาดแคลนมากเลย มาดิ อันนี้ก็อยากได้ แต่ต้องหกร้อยทุกคน ไป เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะว่าเพชรเราเหลือเท่าไหร่นะ โอเคครับ ตอนนี้เพชรผมก็เหลือ สองหมื่นเก้าพัน นะ ตอนแรกผมมีอยู่ประมาณ อ่า ประมาณ ห้าหมื่น นะครับทุกคน ก็ ลดไปก็ผมก็สุ่มไปประมาณ สองหมื่น นะ แล้วก็ซื้อใน สองพันแปดร้อย ก็เหมือนกับว่าเราสุ่มไป สามหมื่น นะ ทุกคน เราต้องซื้อแพ็คด้วยนะครับ มา ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับการสุ่ม งานเฉลิม เกียรติยศนะ วันที่สามนะครับ ทุกคน วันที่หนึ่งผมสุ่มแล้วนะ วันที่สองผมก็สุ่มไปแล้วนะครับ วันที่สามเราก็ได้มาเยอะพอสมควรนะ ตอนนี้เราไม่อยู่ ในต้น เหรียญ เหรียญที่เราใช้แลกนะ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามพัน นะครับ ทุกคน โอเคครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ สำหรับการสุ่มงานฉลองเกียรติยศนะครับ แล้วก็ เพื่อนก็ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ แล้วก็ วันนี้ผมก็ขอ สวัสดีครับ บ๊ายบายคน บ๊ายบายทุกคน